ตาเอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงนะคะ วันนี้วันพุธ ที่ ยี่สิบ กว่าๆจำไม่ได้ว่า ยี่สิบ เท่าไหร่ น่าจะเป็น ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบสอง นะ เมษายนนะคะ สองห้าห้าแปด นะคะ โพดพึ่งออกมาจากห้องเรียนวันนี้นะ แดดออกอุ่นๆ แต่ว่าลมก็ยังพัดเย็นๆอยู่เหมือนกันนะ หน้ามืดเลยไหม เพราะว่าถ่ายย้อนแสง ก็ อาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์เดียว เอ๊ะ น่าจะใช่มั้ง เพราะว่าบทเรียนคือวันสุดท้ายเลยอ่ะของเทอมเดือน มีนาเมษาพฤษภา เดือนพฤษภาวันที่ห้านะคะ การบ้านทุกอย่างต้องเสร็จ ตอนนี้นะคะ วิชาเลขมันก็ไม่กังวลเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่า มันมีอยู่ ทดสอบย่อยเขาเรียกควิสนะ อยู่บทหนึ่ง บททำได้ต่ำกว่าคะแนนที่ผ่านมันต้องผ่าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง บททำได้ หกสิบแปด มั้ง เดี๋ยวต้องทำใหม่ ทีนี้ครูบอกว่าสามารถจะทำได้เนี่ย สี่ครั้ง แต่ว่าวันนี้ก็เลยลองถามครูว่า แล้วถ้าเกิดว่า สี่ครั้งไม่ผ่านล่ะ มันจะเปิด มันจะเป็นยังไงบ้าง ทั้งๆที่ อ่า บทอื่น แล้วก็ข้อสอบที่ทำไปผ่านหมดนะคะ ครูบอกว่าทางโรงเรียนอ่ะ เขาต้องการให้เราทำผ่านทุกอย่างไง คือนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า โป๊ทำไม่ผ่าน หนึ่งบท โป๊ก็จะไม่ไม่ผ่านวิชานี้ไง ยังไงก็ต้องผ่านอ่ะ เรามีความรู้สึกว่าเออไม่แฟร์ว่ะ เพราะว่าเราทำ เราทำอันอื่นดีหมดเลยไง แล้วแค่อันเดียวไม่ผ่านอ่ะ เขาให้เราตกเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าครูบอกก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรงนั้นจริงๆว่าเออสี่ครั้งเราก็ยังไม่ผ่านใช่ป่ะ ก็ให้อีเมลไปบอกเขาก็จะเปิดให้ ทำได้มากกว่าสี่ครั้ง คือต้องเอาให้ผ่านให้ได้อ่ะ เออนะ <laughs> มันก็ไม่ได้ง่ายนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันไม่ผ่านขึ้นมาจริงๆอ่ะ เสียดายนะครูว่าก็มี มีนักเรียนหลายคนที่ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกันนะ เขาก็พยายามคือเปิดให้อ่ะ ก็คือช่วยให้ผ่าน เพราะว่า เราตั้งใจเรียนนะ แล้วมันก็บทอื่นๆก็ได้ดีไง ใช่ป่ะล่ะ ตอนนี้โบเดินมาที่ตึกใหม่นะคะ อาคารนี้เป็นอาคารที่เรียนเลขอะแหละ นี่นะคะ พอดีไม่เคยเดินมาเห็นข้างหลังมันมีประตู มีคนเขาอยู่ก็เลยลองเดินมาสำรวจดูหน่อยว่า เป็นยังไงจะไปตรงไหนได้บ้างไง เพราะว่าไม่เคยมาตรงนี้เลย รถจอดอยู่ไกลๆข้างหลังนู้น เดินมาดูก่อน เพราะตรงนี้ เป็นตึกใหม่ไงตรงเนี้ย ไม่ได้ เออนะแต่เขามีไหม ก็เรียนที่นี่ เดี๋ยวเทอมหน้าก็ก็มาเรียนที่นี่เหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า ว่ามันทะลุตรงไหน เพราะว่า บางเพราะว่าบางทีถ้าเกิดมันใกล้อ่ะ วันต่อไปเรียนแล้วก็จะได้ออกตรงนี้เลยนะคะ โอเคก็เท่านี้ก่อนนะคะโปรดเข้าไปดูตึกก่อนแล้วก็ จะ เล่ากันฟังวันต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ